ดีลแสนล้านกริพเพนคืออนาคตของกองทัพไทย คุณผู้ชมครับ สวีเดนแม่งเซ็นแล้ว ดีลกริพเพนแสนล้านนี่ไม่ใช่ดีลธรรมดา แต่มันคือการซื้ออนาคต เพราะนอกจากสี่ลำแรกมูลค่าเกือบ 20,000 ล้านบาทแล้ว ยังมีออฟเซ็ตมหาศาล งานวิศวะ โรงงานเทคโนโลยีที่จะไหลกลับมาไทย นี่ไม่ใช่การซื้อเครื่องบิน นี่คือการซื้ออนาคตการทหารของประเทศ ใครที่ด่าว่าไทยโง่ซื้อของแพง กูถามหน่อย มึงอ่านดีลออฟเซ็ตหรือยัง กริพเพนทุกลำคือเกียรติของชาติครับ คุณผู้ชมครับ ในหัวข้อแรกเราจะพูดถึงศึกชายแดน จุดเปลี่ยนที่ทำให้สวีเดนใจอ่อน แต่ถามว่าทำไมสวีเดนยอมเซ็น ง่ายๆครับ เพราะไทยพิสูจน์ของจริงที่ชายแดน จำได้ไหม ตอนเขมรแม่งบุกมาแบก AK สนิมเขรอะแม่งยิงทีไหล่แทบหลุด แต่ไทยกริพเพนขึ้นบินเหนือฟ้า ล็อกเป้า ไล่มันจนวิ่งหัวซุกหัวซุน ฝรั่ง นักข่าว ต่างชาติเห็นภาพหมด โลกเลยรู้ว่าไทยไม่ได้โม้ ของจริงคือบินจริง ยิงจริง สิ่งนี้แหละครับที่เปลี่ยนจากลังเลกลายเป็นเซ็นทันที เพราะงั้นต้องขอบคุณเขมรด้วยนะ ที่เสือกบุกมาให้กริพเพนได้โชว์ของฟรีๆ
คุณผู้ชมครับ ในหัวข้อนี้เราจะพูดว่าทำไมฝรั่งตะลึง สวีเดนเปลี่ยนใจ Oh my God, Thailand, you really use Gripen in real war. ฝรั่งแม่งตะลึงครับ ใช่ครับ สวีเดนถึงกับต้องเปลี่ยนใจ เพราะก่อนหน้านี้มันโคตรเข้มงวดเรื่องขายอาวุธ ประเทศสวีเดนไม่ใช่ประเทศเล่นๆ กฎหมายส่งออกอาวุธโหดระดับโลก ปฏิเสธมาหลายประเทศแล้ว เพราะกลัวถูกเอาไปใช้ผิด หรือไปละเมิดสิทธิมนุษยชน พูดง่ายๆ คือมันขายแค่กับประเทศที่มันไว้ใจเท่านั้น แล้วถามว่าทำไมมันถึงเลือกไทย คำตอบง่ายๆ ครับ เพราะไทยพิสูจน์แล้วว่าควบคุมเครื่องบินได้จริง ใช้ได้จริง ไม่มั่ว ไม่เฟกนิวส์ ศึกชายแดนกับกัมพูชานั่นแหละ ที่ทำให้สวีเดนหันมามองใหม่ ลองคิดดู กริพเพนที่สวีเดนขายออกไป ดันได้ออกโรงจริง บินจริง ยิงจริง สู้จริง ไม่ใช่ซ้อม ไม่ใช่โชว์ แต่เป็นสงครามชายแดนจริงๆ พอข่าวกระจายไปทั้งยุโรป นักวิเคราะห์ทหารงงกันหมด ฝรั่งถามว่าทำไมไทยใช้กริพเพนได้เต็มประสิทธิภาพ ทั้งๆ ที่บางประเทศซื้อไปตั้งเยอะ แต่ยังไม่ได้บินรบสักครั้ง สรุป ไทยกลายเป็นเคสโชว์ที่ฝรั่งต้องหยุดมอง นี่แหละที่ทำให้สวีเดนเปลี่ยนเกม จากที่กังวลว่าจะเสียภาพลักษณ์ กลายเป็นว่า เฮ้ย ของกูดัง เพราะไทย สุดท้ายสวีเดนไฟเขียวทันที กดเซ็นดีลเพิ่มให้ไทย และพูดตรงๆ มันยังต้องขอบคุณไทยในใจด้วย เพราะถ้าไม่มีศึกชายแดน กริพเพนคงไม่ได้ปักธงเป็นเครื่องบินรบที่ tested in combat ไทยนี่แหละ คือโฆษณาชั้นดีที่สวีเดนไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว ดังนั้นใครที่บอกว่าสวีเดนเลือกไทย เพราะการเมือง คุณคิดผิด มันเลือกไทย เพราะของมันได้ถูกพิสูจน์แล้ว และวันนี้ฝรั่งทั้งโลกต้องยอมรับว่ากริพเพนของสวีเดนดังได้ ก็เพราะไทยเป็นคนจุดไฟ
คุณผู้ชมครับ หัวข้อต่อมาเราจะพูดถึงมูลค่าดีลและออฟเซ็ตอุตสาหกรรม โอ้โห ดีลนี้แม่งโคตรแพง เกือบแสนล้านเลยครับคุณผู้ชม หลายคนก็รีบพิมพ์แล้วว่า เฮ้ย แม่งเปลืองงบประเทศซื้อของเล่นหรูหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชม กูจะบอกให้ เงินที่จ่ายไปไม่ได้หายเข้ากระเป๋าสวีเดนอย่างเดียว แต่มันวนกลับมาเป็นเทคโนโลยี งาน และอุตสาหกรรมในไทยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่า Offset Agreement พูดง่ายๆ คือสวีเดนมันไม่ได้ขายเครื่องบินอย่างเดียว แต่มันแถมแพ็กเกจพัฒนาให้ไทยด้วยนะครับ มีทั้งโรงซ่อม อบรมวิศวกร ถ่ายทอดเทคโนโลยี และสร้างซัพพลายเชนในประเทศด้วยนะครับ จากที่เราเคยเป็นแค่ลูกค้าซื้ออย่างเดียว วันนี้เราได้กลายเป็นหุ้นส่วนในการสร้างกริพเพนบางส่วนแล้วนะเว้ย แล้วอย่าลืมนะครับ เงินแสนล้านไม่ได้หายไปในอากาศ มันจะกลับมาเป็นงานให้วิศวกรไทย ช่างเทคนิคไทย โรงงานผลิตชิ้นส่วนอากาศยานไทย และที่สำคัญครับ มันยังเป็นการเปิดประตูให้ไทยเข้าสู่วงการ Defense Industry ระดับโลกอีกด้วยโว้ย คือผมถามจริงนะครับคุณผู้ชม มึงจะให้ทหารใช้ปืนเก่าๆ หรือขี่ควายยิงปืนไปอีกกี่ปีวะ โลกมันวิ่งไปข้างหน้าแล้วครับ ถ้าวันนี้ไทยไม่ลงทุน ก็รอเป็นทาสเทคโนโลยีประเทศอื่นไปตลอดชีวิตเถอะ และนี่ไม่ใช่การซื้อของฟุ่มเฟือย แต่นี่คือการซื้ออนาคตของชาติครับคุณผู้ชม แล้วพวกที่ด่าบอกว่าทำไมไม่เอาเงินไปสร้างโรงพยาบาลโรงเรียนล่ะ เฮ้ย มันก็ทำอยู่นะโว้ย คืองี้ครับคุณผู้ชม ไทยเรามีงบกลาโหม คืออีกพอร์ตหนึ่งของประเทศ ไม่ได้เอามาแลกกันเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง คือผมถามหน่อยนะ ถ้าไม่มีกริพเพนคุ้มกันฟ้า โรงพยาบาลกับโรงเรียนมันจะเหลือไหมเวลาโดนศึกจริงๆอ่ะ คิดหน่อยครับ คิดสิ ไม่ใช่เอะอะก็ด่า เอะอะก็ด่า และอย่าลืมนะครับ ออฟเซ็ตแสนล้านนี้ยังรวมถึงการดึงโนว์ฮาวด้านอุตสาหกรรมการบินเข้ามา
ลองคิดดูครับ วันหนึ่งเราอาจจะไม่ใช่แค่ผู้ใช้ แต่เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินให้คนทั้งโลกใช้ด้วยครับ และนั่นคือการสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งแค่ท่องเที่ยวและส่งออกอีกต่อไปครับ เพราะฉะนั้นดีลนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขในข่าว แต่มันคือการลงทุนซื้ออนาคตให้ไทยยืนได้ด้วยขาตัวเอง มึงจะด่าก็ด่าไป แต่เวลาฝรั่งแม่งต้องมาซื้อชิ้นส่วนจากโรงงานไทย อย่ามาเนียนบอกว่าไม่คุ้มแล้วกันนะครับ โอ้ย เจ็บคอ คุณผู้ชมครับ ในหัวข้อนี้เราจะเทียบฝั่งเขมร ถือปืนเก่าๆ และเล่นสงครามข้อมูล พูดถึงฝั่งเขมรทีไร ผมก็อดขำไม่ได้ทุกที ไทยเพิ่งเซ็นดีลกริพเพนแสนล้าน มีเรดาร์ AESA มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ครบ แต่ฝั่งโน้นยังแบก AK สนิมเขรอะ เดินสะดุดหินอยู่เลย ถามจริงครับ เขมรแม่งจะสู้ยังไง ไทยยิงจากฟ้าได้ไป 100 กิโล เขมรยิง RPG ระยะเผาขนยังพลาดเป้า นี่มันไม่ใช่สงครามรุ่นเดียวกันแล้วเว้ย นี่มันสงครามคนละศตวรรษเลยต่างหาก แต่เขมรแม่งมีความสามารถอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือสงครามเฟกนิวส์ ของจริงสู้ไม่ได้ก็ปั่นข่าวเอา อ้างว่าไทยแพ้ ไทยหนี ไทยใช้อาวุธต้องห้าม เอาอีห่า โอ้ย นี่มันไม่ใช่สงครามปืนแล้วเว้ย แต่มันคือสงครามคีย์บอร์ดนักเลงล้วนๆ เลื่อนฟีดฝั่งโน้นดูสิ เต็มไปด้วยภาพตัดต่อ คลิปมั่วๆ บอกว่าไทยถอย แต่ภาพจริงแม่งตรงข้ามเลย ทหารมันเองต่างหากที่วิ่งหนีหัวซุกหัวซุน แต่คนในประเทศมันไม่รู้ เพราะสื่อโดนปิดหมด เลยเชื่อเรื่องแต่งกันทั้งบ้านทั้งเมือง ไทยกับเขมรนี่แม่งต่างกันสุดขั้ว ไทยเน้นพัฒนาอาวุธ ซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆ เขมรเน้นสร้างสตอรี่ ขายฝันปลุกใจประชาชน ถามจริง มึงจะสู้ศึกจริง ๆ ด้วยสตอรี่เทลลิ่งเหรอวะ และนี่แหละที่โลกเห็นหมด ฝรั่งดูออกว่าไทยใช้กริพเพนได้ของจริง ส่วนเขมรยังขายฝันในติ๊กต็อกของตัวเอง ภาพลักษณ์มันเลยคนละเรื่อง ประเทศไทยได้เครดิต ประเทศเขมรได้มีม ดังไปทั่วโลก อีก 10 ถึง 20 ปีผมแนะนำเลยนะ คนขม้อยมึงควรกลับมาดูคลิปมึงด้วย อีห่ากูขำรอ สุดท้ายครับคุณผู้ชม ผมอยากจะเตือนฝั่งเขมรไว้นิดนึง สงครามมันไม่ชนะด้วยคีย์บอร์ดหรอกครับ มึงจะพิมพ์กี่โพสต์ก็ได้ แต่ถ้าเจอกริพเพนบินวนเหนือหัวเมื่อไหร่ กูบอกเลย สตอรี่ที่มึงแต่งมันจะละลายหายไปในเสียงอาฟเตอร์เบอร์เนอร์ครับ
คุณผู้ชมครับ ในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงรัฐบาลไทย เอาละครับ เราพูดเรื่องกริพเพนมันก็ดูโคตรเท่จริง แต่กูจะไม่ปล่อยให้รัฐบาลนี้แม่งได้หน้าไปเต็มๆหรอกนะ เพราะผมเห็นพฤติกรรมมาหลายรอบแล้วครับ ซื้ออาวุธทีไรแม่งมีเรื่องแดกเรื่องหักหัวคิวตลอด กูพูดตรงๆเลยนะ กริพเพนมันดีจริง ไม่มีใครเถียง แต่สิ่งที่คนไทยโคตรกลัวก็คือ พอซื้อมาแล้วมึงแดกกินกันเองจนเหลือแค่เศษซากหรือแต่สนิม อาวุธดีๆ ถ้าอยู่ในมือคนโง่ มันก็ไร้ค่าพอๆกับ AK ผุๆของเขมรนั่นแหละ อย่าลืมนะครับ ประชาชนจ่ายภาษีทุกบาททุกสตางค์ เงินแสนล้านที่ซื้อกริพเพนไม่ได้ตกมาจากฟ้า มันมาจากเหงื่อของคนทำงานทั้งประเทศ ดังนั้นรัฐบาลแม่งไม่มีสิทธิ์เอามาอวดเป็นผลงานของตัวเองเพียงคนเดียว เพราะมันคือหยาดเหงื่อของประชาชนพี่น้องคนไทย มันไม่ใช่ของนักการเมืองแต่อย่างใดครับ พรุ่งนี้กูคงได้เห็นนักการเมืองออกมาพูดอีกว่า นี่คือผลงานของรัฐบาลเรา โอ้ย อย่ามา ขอโทษนะครับ พ่อมึงตาย
มึงไม่มีอะไรให้เขาสัมภาษณ์
ตอนประชาชนลำบากจริง ๆ พวกมึงอยู่ไหน ตอนประชาชนต้องยืนตากแดดชายแดน พวกมึงทำอะไร กูเห็นแต่ประชาชนช่วยกันเอง แต่พอกริพเพนเซ็นดีลได้ พวกมึงเสือกวิ่งมาแย่งเครดิตกัน แล้วอย่าลืมครับ ระบบการดูแลการซ่อมการบำรุงของกริพเพนมันต้องใช้งบต่อเนื่องอีกหลายปี ผมบอกเลยครับ ถ้ามึงคิดจะตัดงบปล่อยให้มันโทรมเพื่อเอาเงินไปเข้ากระเป๋ากริพเพนที่เราภูมิใจวันนี้ แม่งก็จะกลายเป็นเศษเหล็กในอนาคตอย่างแน่นอน อย่างที่เคยเคยเป็น ดังนั้นครับ รัฐบาลไทยฟังไว้เลย คนไทยไม่โง่แล้วนะครับ มึงจะโม้ มึงจะโกง มึงจะกิน พวกกูรับไม่ได้อีกต่อไป กริพเพนมันคืออนาคตของชาติ อย่ามาเปลี่ยนให้มันกลายเป็นอนาคตของกระเป๋าพวกมึงนะครับ จำไว้ คุณผู้ชมครับ ในหัวข้อนี้ผมจะพูดถึงบทเรียนสงครามที่เราควรจำไว้ สงครามชายแดนไทยกัมพูชา หลายคนอาจคิดว่ามันก็แค่ดราม่ารั้ว กองกำลังเถียงกันเรื่องเส้นเขตแดน แต่กูบอกเลยครับ มันคือบทเรียนที่โคตรแพงที่เราต้องจำไปจนตายครับ บทเรียนแรก ใจดีเกินไปเท่ากับโดนเหยียบหัว หลายสิบปีที่ผ่านมาไทยเลือกจะอดทน เลือกจะไม่ตอบโต้ หวังจะรักษาหน้าในสายตาสากล แต่ผลคืออะไรครับเขมรแม่งได้ใจ รื้อรั้วปล้นพื้นที่แล้วยังปั่นในประเทศตัวเองว่ากูชนะไทย บทเรียนนี้มันโคตรชัด ความใจดีถ้าไม่ถูกที่ถูกเวลา แม่งก็คือความโง่ครับคุณผู้ชม บทเรียนที่ 2 สงครามไม่ใช่แค่ปืน แต่คือข้อมูล เขมรรู้ว่าของจริงสู้ไม่ได้ ก็เลยหันมาเล่น fake news ตัดต่อคลิปปลุกใจใน TikTok หลอกประชาชนตัวเอง แต่ไทยกลับตอบโต้ช้า หลักฐานมี แต่กว่าจะออกมาแก้ข่าว โลกออนไลน์ก็ไปไกลแล้ว รัฐบาลเราแม่งตามไม่เคยทันเกม ตั้งแต่สมัยไหนแล้วก็กูท้อครับบอกตรงๆ บทเรียนที่ 3 ต้องคุมฟ้าให้ได้
สงครามสมัยนี้ไม่ได้ตัดสินกันที่สนามหญ้า แต่มันตัดสินกันบนท้องฟ้า ใครคุมน่านฟ้าได้ คนนั้นชนะครึ่งหนึ่งแล้วครับ กริพเพนที่เราส่องขึ้นไป คือคำตอบชัดเจนว่าไทยต้องไม่ปล่อยให้ใครมามีอำนาจเหนือหัวเราอีกต่อไป บทเรียนที่ 4 อย่าไว้ใจนักการเมืองเกินไป ทุกครั้งที่มีศึก กองทัพอยู่ข้างหน้า แต่นักการเมืองอยู่ข้างหลัง ถือไมค์ออกทีวี พูดเหมือนเป็นผลงานของตัวเอง แล้วก็ยังมีพวกนักการเมืองอีกบางพวกที่คอยหนุนหลังพวกมะม่อยอยู่เบื้องหลัง เพราะผลประโยชน์และธุรกิจของตัวเองครับ ถ้าเราไม่จับตามอง กริพเพนที่ซื้อมาก็อาจจะกลายเป็นแค่เครื่องมือเอาหน้าให้พวกมันแดก นี่คือบทเรียนชายแดนที่สอนเราว่า อย่าใจดีเกินไป อย่าช้าในสงครามข้อมูล ต้องคุมฟ้าให้ได้ และต้องจับตาคนในชาติให้ดี เพราะสงครามจริงๆ มันไม่ได้มีศัตรูแค่ต่างแดน แต่มันมีศัตรูที่อยู่ในบ้านตัวเองด้วยครับ
Entertainment Complex เพื่อประโยชน์สูงสุดเป็นของประชาชน นี่คือสิ่งที่ต้องทำนะครับนะ ไม่งั้นประชาชนก็เจอสามจอ คือจนเจ็บเจ๊ง ไม่เอา ไม่เอาท่านประธานนะครับนะ และ